ทางด้านของจังหวัดสงขลาได้มีการนำผู้ติดเชื้อนะคะที่เดินทางกลับมาจากประเทศอินโดนีเซียจำนวน 11 คนค่ะส่งต่อไปที่ศูนย์อภิบาลผู้ติดเชื้อที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะคะโดยในวันนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ได้มีการส่งตัวผู้ติดเชื้อในกลุ่มนี้ 11 คนค่ะซึ่งเป็นชาวสงขลา 10 คนและก็ชาวสตูล 1 คนออกจากสถานที่กักตัวภายในสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาวค่ะไปดูแลต่อที่ศูนย์อภิบาลผู้ติดเชื้อโควิด -19 จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งอยู่ที่บริเวณโรงพยาบาลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นโรงพยาบาลสำรองที่จะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนโดยเฉพาะเพื่อแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลหลัก และทันทีที่กลุ่มทั้งหมดเดินทางไปถึงนะคะก็มีการวางมาตรการทำขั้นตอนอย่างรัดกุมค่ะเพื่อให้มีความปลอดภัยมากที่สุดโดยให้มีการจอดรถนะคะเทียบกับประตูทางเข้าสร้างอุโมงค์ทางเดินเชื่อมต่อกับภายในอาคารอย่างมิดชิดคล้ายกับเวลาลงจากเครื่องบินค่ะซึ่งไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จากนั้นก็ขึ้นลิฟต์ต่อไปยังชั้น 2 แล้วก็เข้าพักตัวอยู่ในห้องพยาบาลเช่นเดียวกับทีมแพทย์พยาบาลนะคะวันนี้ก็มีการป้องกันอย่างดีที่สุดเช่นกันค่ะก็มีการสวมชุดป้องกันตัวเองแยกส่วนระหว่างทีมแพทย์และพยาบาลที่อยู่ในห้องร่วมกับผู้ป่วยกับทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ด้านนอกมีการสื่อสารผ่านไมโครโฟนโดยผู้ติดเชื้อทั้ง 11 รายก็จะมีทีมแพทย์พยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีการประกาศห้ามเยี่ยมเด็ดขาดจนกว่าจะหายนะคะแล้วก็จะแยกตึกผู้ป่วยให้เป็นเอกเทศเพื่อป้องกันการปนเปื้อนแล้วก็เข้าไปปะปนกับผู้ป่วยปกติด้วย